สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง รถยนต์ฟ้าใสนะคะ รถที่ทางช่องนำมาให้ชม ไม่ใช่รถของทางช่องนะคะ ทางช่องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆ ห้ามโอนมัดจำก่อน จนกว่าท่านจะมั่นใจนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปรับชมรีวิวกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่านสำหรับรถที่ทางช่องนำมาเสนอ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจ ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ อยู่ใต้คลิปค่ะ ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อน จนกว่าท่านจะได้เห็นรถก่อนนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง รถยนต์ฟ้าใสค่ะ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ